ไหนดูครั้งตอนที่กูคลิปเนี่ย กูตัดต่อทั้งหมดมานี่กูใช้แม่แบบ นี่นะทั้งหมด ไอ้นี่อะไรวะ เขียนทำไม ชิบหายต้องเสียเวลาอีกแล้ว เกิดข้อผิดพลาดทางเทค เชี่ยมึงเหยียบขี้หมาทำไมวะ ขี้หมาติดสปีดไว้ไอ้ควาย อืมจะเปลี่ยนสีทำไมวะผมการยังไง โอ้ยแค่สะดุดกองไม่ตายเอ้าค้างค้างกระตุกกระตุก ตอนนี้กูลอยขึ้น ไอ้ชิบหาย ต้องพากทั้งแปดนาทีเนี่ย
โอ้ my god
อืม
คลิปนี้ผมจะไม่เอาลงเด็ดขาด ลบทิ้งด่วนๆ
หามันเอาไว้ชิบหาย อืมฉันนี่อะไรวะ
เอ้ยกูงงนะชินบูมาจากไหนวะเอาใหม่ดิ
Me and my brother, we stick together.
เออมันไม่มีอะไรทุกคนมันไม่มีอะไร มันจะไม่คือมี ลบทิ้งเปลืองไฟชิบหาย
ถึงวันเวลาจะผ่านไป
ไม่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 เกิดเคียอะไรขึ้นเนี่ย มันกูไม่ได้รีวิวแอปนี้ มันมีอยู่ในตัวเครื่อง ใช่แหละผมไม่ค่อยจะทำคลิปเลยอีกอย่างเครื่องจะเต็มเลยเอาวิดีโอเก่าๆมาทำ มา หนังเก้าสิบแปดชิบหาย นี่แนะนำไม่ใช้เทลาบ็อกบ็อกว่าเก็บวิดีโอได้นะไม่ใช่ดู แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ มันเก็บวิดีโอได้อะใช่ไหมทุกคนเทล่าบ็อก เทลา นะ น่าอะไรนะ ใช่ นี่แหละ นี่แหละนี่คือพื้นที่ผม ยี่สิบสามกิก ไปการใช้งาน เรานั่งไปการใช้งาน โอ้ โอเคผมไม่ใช้แล้ว <laughs> ผมไม่มีตังค์ไอชิบหาย นี่นะ เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ ลูกไฟที่จะลบ โอ้ยเหี้ยกูคงไม่ลบหรอก เออนี่ก็คลิปเก่าๆนะ ใช่แล้ว ค่ะ อะไรวะ แนะนำไม่ใช่ เทล่าบล็อกเลอะขี้ เออไม่มีอะไร รูปนี้ผมไม่เคยเห็นนั่นเนี่ยใช่วะ เฮ้ยจำได้ว่าลบไปแล้ว ดูที่ อัลบั้ม เอาล่ะนะไปดูกัน มีเปล่าวะดูก็กูมองเห็น โอเคไม่มีก็ตัดกลับไป ว้าวคิวเทโอป้า
มันขอโทษนะรับไม่ได้แล้วใช่
ถ้าใครแชร์คลิปนี้ผมจะสุ่มคนหนึ่งแล้วก็ส่งเยลลี่ทั้งหมดไปให้เลยมูลค่าหลายพัน
โอเคผมจะดูคลิปเขาด่วนๆ เฮ้อมารีวิวช่องพี่เขาแม่งเลย คิวเทโอป้า
สกปรกของพี่อะไรอย่างเนี้ย อยากจะบอกว่าน้องพิมพ์นะครับทุกคนบอกผมว่าอยากลองกินเยลลี่แปลกๆก็เลยจัดให้คลิปนี้วันนี้เลยเตรียมเยลลี่แปลกที่ไก่สดนะมาดูรสชาติไก่สด
กลับไปที่ดีกว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันน่าเกลียด เออไม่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 
โอ้โหมึงแดกคน
เราจะไม่ดูแล้ว ถ้าพี่คิวเทโอป้าประมาณคลิปนี้ <laughs> ขอยืมคลิปหน่อยนะยืมคลิปดูสักแป๊บหนึ่ง มันไม่จริงใช่ไหมเนี่ย Star Platinum Oh my god ใช่พรุ่งนี้วันจันทร์และผมก็ต้องไปเรียน เยี่ยม ใช่ตรงกับพี่คนนี้เลยดาวพิฆาตสุดไคงาคุ ว้าว ไม่มีผู้ติดตามเลยผู้ติดตามคนนี้เขาก็หล่อเท่สุดๆงั้นไม่กดติดตามเขา เยี่ยมช่องเกี่ยวกับ ข้าคือไม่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 จะไม่เราจะไม่อ่าน Oh my god Star Platinum เรามาดูอันดับ กันเฮ้ย Free Fire เนิบตกดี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  ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ อย่ามาด่าผมนะติ่ง Free Fire ผมไม่เอานะ ตัวบอกก็ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ ร้อยเยี่ยมจากไหนวะ โอเคกันก็จบคลิปแม่งไฟจะเต็มไม่ใช่ไหม ค้างคาใจอยู่เรื่องเดียว ทำไมทุกคนชอบดู นี่กันจังไหนวะ ช่องกุลเนี่ยหนึ่งสองสามถ้าอยากดูนะ ถ้าอยากดูเยี่ยมติดตามด้วยติดตามด้วยว่าติดตามมีแค่สี่คนนี้สี่คนนี้สี่คน ว้าว โอ้มันไม่มีอะไร ยอกกูเองนะ
ครับทุกคนอย่าติดตามพวกผมด้วย
โอ้ไม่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 อาจจะไม่ดูนะมันบ้าเกิน ดูผมเนี่ย
ยังรักเสมอในวันที่เธอ
กู spoil ได้เนี่ยกู spoil ได้เนี่ยกู spoil คลิปตัวเองอะ โอเคไม่ spoil แล้วไม่ spoil แล้ว นี่ขอ spoil นิดนึง โอเคพอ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  นี่คือช่วงที่ผมติดตามทั้งหมด อืมแม่งฮาไว้ดูก่อนนอน อาโตะเจมปูบ้าข้างเอ้ยไม่ใช่หยอกหยอกหยอก ซีบิงแซด แบงกาโม เนม เอ็น เอ็น เจ ที วี มันมีเยอะกว่านี้นะ ไม่ใช่แบบติ๊ดเดียวนะ ช่อง นี่ นี่ถ้าอยากดูก็บอกสิไม่ใช่แบบแอบดูแอบดูนี่แอบดูโอเคก็ปิดคลิปสวยๆกัน เดี๋ยวหารูปนี้ก่อน โอเคในเวลาปิดคลิป บาย